ต่อไปนะคะมาดู คำต่อไปนะคะก็คือ 기다리다 기다리다 ก็คือรอหรือว่ารอคอยหรือว่าเฝ้าคอยนะคะแต่ว่า 기다리다 ยังนำมาใช้ในความหมายอื่นนะคะก็คือ รอจังหวะหรือว่าหาโอกาสหรือว่าคอยท่าหรือว่ารอท่าก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของคำนี้ซะหน่อยนะคะ 기다리다 นะคะ นำมาใช้ในความหมายรอนะคะอย่างเช่นนะคะ 잠깐 기다리세요 ก็คือรอประเดี๋ยวนั่นเองอันนี้แต่งประโยคนะคะลงท้ายประโยคคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สามารถนำไปพูดได้เลยนะคะ 잠깐 기다리세요 ก็คือรอประเดี๋ยวค่ะนั่นเองหรือว่ากรุณารอสักครู่ค่ะนั่นเอง แล้วก็คำต่อไปนะก็คือคอยเดี๋ยวนะคะอันนี้ก็ แต่งประโยคเรียบร้อยแล้วนะคะ잠시 기다려 잠시 기다려 ก็คือคอยเดี๋ยว อันนี้คือนำมาใช้พูดกับคนที่สนิทหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะอันนี้ไม่นำมาพูดกับผู้ใหญ่นะคะอันนี้ 잠시 기다려 ก็คือคอยเดี๋ยวนั่นเอง แล้วก็นะคะ อันนี้นะคะแต่งประโยคเรียบร้อยแล้วนะคะ 거기서 기다리세요 거기서 기다리세요 ก็คือกรุณารอที่นั่นนั่นเอง เซโยก็คือกรุณานะคะ ที่นั่นก็คือคอกีนะคะซอก็คือชี้สถานที่ที่มีการกระทำนะคะ คีตารีก็คือรอ 거기서 기다리세요 ก็คือกรุณารอที่นั่นนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าคอยเกอร์นะคะคอยเกอร์มาดูคำนี้คำนี้ยังไม่ได้แต่งประโยคนะคะเป็นรากศัพท์นะคะ คอยเกอร์ก็คือ 기다리다 หอทัง치다 기다리다 หอทัง치다 ก็คือคอยเกอร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำนี้นะคะ คอยตั้ง3ชั่วโมงนะคะก็คือ 3시간이나 기다렸다 3시간이나 기다렸다 ก็คือคอยตั้ง3ชั่วโมงนะคะคำนี้ นำมาใช้ลงท้ายนะคะประโยคตัวอย่างบทความเรียงความนะคะแกมมาดาตัวนี้ไม่นำมาพูดนะคะถ้าเราจะพูดนะคะเราก็ลงท้ายด้วยรูปโยหรือรูปสุภาพทางการก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้าเราลงท้ายด้วยรูปโยนะคะก็จะเป็น 3시간이나 기다렸어요 3시간이나 기다렸어요 ก็คือคอยตั้ง3ชั่วโมงค่ะนั่นเอง แล้วก็นะคะ คอยจนเบื่อนะคะ คอยจนเบื่อนะคะก็คือ 지루할 정도로 기다리다 ก็คือคอยจนเบื่อนะคะอันนี้ก็เป็นรากศัพท์นะคะอันนี้ต้องแต่งนะคะ ถ้าพูดรูปโยก็จะเป็น 지루할 정도로 기다려요 นั่นเอง อ่ะมาดูนะคะคำต่อไปนะคะก็คือ วันที่เฝ้ารอคอยนะคะก็คือ 기다리고 기다리던 날 ก็คือวันที่เฝ้ารอคอยนะคะ แล้วก็นะคะ กาลเวลาไม่เคยคอยใครนะคะ 세월은 사람을 기다리지 않는다 ก็คือกาลเวลาไม่เคยคอยใครนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยนินดาหรือว่าดานะคะก็ จะเป็นไวยากรณ์ที่นำมาใช้ลงท้ายประโยคนะคะบทความเรียงความหรือว่าร้อยแก้วร้อยกองนะคะไม่นำมาพูดหรือว่านำมาใช้ ลงท้ายประโยคตัวอย่างก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องจำนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ประโยคต่อไปนะคะอันนี้แต่งประโยคเรียบร้อยนะคะก็คือ คอยสักประเดี๋ยวได้ไหมนะคะคอยสักประเดี๋ยวได้ไหมนะคะก็คือ 좀 기다려 주시겠어요? 좀 기다려 주시겠어요? ก็คือคอยสักประเดี๋ยวได้ไหมนั่นเอง อ่ะก็นำไปพูดได้เลยนะคะคำนี้แต่งประโยคเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดู ไม่ว่าจะนานสักเพียงใดฉันก็คอยนะคะก็คือ 아무리 오래다 해도 나는 기다리겠다. 아무리 오래다 해도 나는 기다리겠다. ก็คือไม่ว่าจะนานสักเพียงใดฉันก็จะคอยนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะของ คำศัพท์คิตาริดะอีกอันนะคะอันนี้เป็นสำนวนนะคะอันนี้มีในข้อสอบโทปิกด้วยนะคะ รอจนตาหลุด ก็คือหมายถึงนะคะเป็นสำนวนที่ ตั้งตาคอยนานแสนนานนะคะทำนองเดียวกับสำนวนไทย ที่ว่านะคะรอจนเหงือกแห้งนั่นเอง รอจนเหงือกแห้งนะคะของไทยนะคะแต่ว่าเกาหลีก็คือรอจนตาหลุดนะคะก็คือ 눈이 빠지게 기다리다 눈이 빠지게 기다리다 ก็คือรอนานจนตาหลุดตรงกับสำนวนไทยก็คือรอจนเหงือกแห้งนั่นเอง อ่ะต่อไปนะคะมาดูคำอื่นๆนะคะ อ่ะมาดูคำนามมีอยู่3คำนะคะมาดูคำนามสักหน่อยนะคะ การประชุมนะคะก็คือเฮยีเฮยีก็คือการประชุมแต่ว่าคำนี้นะคะยังมีความหมายความเชื่อแล้วก็ความเคลือบแคลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะคำต่อไปนะคะก็คือ 일정표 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 ก็คือตารางเวลาหรือว่ากำหนดการหรือว่าโปรแกรมนั่นเอง แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ사무실 사무실ก็คือที่ทำงานหรือว่าออฟฟิศหรือว่าสำนักงานหรือว่าห้องทำงานหรือจะแปลว่าที่ทำการก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ